ครับผมวันนี้ก็บรรยากาศนะครับผมตอนเย็นๆนะครับยามว่างนะครับมาหาสถานที่ outdoor นะครับผม ถ่ายอัดคลิปวิดีโอให้ ลูกค้าทุกๆท่านได้ดูนะครับผมวันนี้มากับรุ่น Acoustic Duo นะครับผมนี่รุ่นนี้เลยนะครับผม นำมาทดสอบให้ทุกท่านได้ดูนะครับผมว่าเสียงกลางแจ้งเสียง outdoor เนี่ยเขาจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับผมเสียงเขาให้เสียงแนวไหนนะครับผมความกังวานของเสียงเนี่ยได้ไกลหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยววันนี้มาดูนะครับผมกับเพลงลูกทุ่งเพราะๆนะครับผมแล้วก็ แทรก EDM นิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มเพลงแรกด้วยเพลงลูกทุ่งกันก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะถอยไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาเปิดเพลงกันนี่ เตรียมไว้แล้ว อันนี้เสียงที่ตู้ 100% หมดแล้วนะครับ นี่ เสียงเปิดวอลลุ่มโทรศัพท์ครับ นี่
แม้นหากเธอได้อ่านจดหมาย
ตอนนี้เสียงตอนนี้ห่างจากลำโพงประมาณ
จบ ลงแล้วทำลายเผาจดหมายก็ตามใจ
10 เมตรนะครับผม เสียงที่ 10 เมตรนะครับ
เธอ
ตัวนี้ไซส์กลางนะครับ
อย่าเก็บเอาไว้ ให้แฟนน้องมาอ่านเจอ ภาพถ่ายลายเซ็นอย่าเผลอให้เขาเจอจะหวาดระแวง
ตอนนี้ระยะความไกลอยู่ที่ 20 เมตรนะครับผมจากจุดที่ผมยืนอยู่นะครับ
ฉัน ไม่มีหรอกคำอวยพ ร
อันนี้คือกลางแจ้งจริงๆนะครับผม
ไม่มีแม้คำวอนชมบังอ่อน
กลางแจ้งแบบไม่มีอะไรสะท้อนเลยจริงๆนะครับ
ให้มันกินแม ง อย่าได
กลางแจ้งจริงๆนะครับ
้กังวล
นี่
คนจนที่กินข้าวแกง
วิวเย็นๆนะครับผม
ไปเถิดไปกินของแพง
ตัวนี้นะครับผมสามารถเร่งได้สุดนะครับผมทุกวอลลุ่มนะครับไม่มีแตกไม่มีพลาดนะครับผม
นอนนุนใบแดงให้มันสา ใจ
อันนี้คือวอลลุ่ม 100% นะครับ
ภาพถ่ายจดหมายของเธอที่มี ขอส่งคืนคนดีรับรองไม่มีอะไรเสียหาย หลังภาพเลอะเลือน
เดี๋ยวผมจะถอยไปอีกนะครับผม
เปรียบเหมือนลายเซ็นตกไป ฉันจูบน้ำตาฉันไหลโปรดอภัยเถิดนะขวัญตา นี่แหละเป็นฉบับ
ตอนนี้ระยะห่างจากลำโพงจากจุดที่ผมยืนอยู่ประมาณ 30 เมตรนะครับผม
สุดท้าย จะไม่ขอวุ่นวายตามสบายเถิดนงพงา
นี่ก็ประมาณนี้นะครับผม
ไม่ มีอะไร
เดี๋ยวเดินกลับไปที่ลำโพงนะครับ
มอบให้ในวันวิวาห์ขอให้โชคดีเถิดนาขออำลาเธอด้วยเสียงเพลง ภาพถ่ายจดหมายของเธอที่นี้
โอเคนะครับผมเดี๋ยวมาลองแนว EDM กันบ้างนะครับผมอันนี้ก็เป็นแนวลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับผมอันนี้เดี๋ยวมาเปิดแนว EDM กันบ้างดีกว่านะครับผมแนวอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สักนิดนึง เดี๋ยวสักครู่นะครับผมหาเพลงสักครู่หนึ่งก่อน แนว mid low หน่อยๆนะครับผม เดี๋ยวขอเบาเสียงโทรศัพท์ก่อนนะครับ ปึ๊บนะครับผม volume 100% นะครับ 100% เปิดโทรศัพท์สุดแล้วนะครับผม
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.
I got the horses in the back, horse stock is attached, and it's matted black. Got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch now.
Horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.
ตรงนี้ประมาณ 7 เมตรนะครับผมประมาณ 7 เมตร จากจุดที่ยืนอยู่นะครับเดี๋ยวฟังเสียงตรงนี้ก่อนนะครับ
Till I can't no more.
I got the
ตรงนี้ประมาณ 10 เมตรนะครับผม นี่จุดที่ผมยืนนะครับ
Matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you been up that porch. Anybody tell me? Anybody tell me nothing?
ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาให้ดู volume เขานะครับนี่ตอนนี้ volume เนี่ยผมเปิดอยู่ 100% นะครับผมนี่ นะครับ 100% หมดเลยนะครับผมตัวนี้ไม่มีแตกไม่มีพลาดนะครับผมตัวนี้ผมจูนเสียงมาใหม่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นรุ่นนี้ก็คือจะเป็น Gen 2 แล้วนะครับผมระบบเสียงต่างๆเนาะโอเคนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะครับ volume นะครับผมอีกสักรอบนะครับนี่ volume นะครับเปิดที่ 100% นะครับผม 100% นะครับนี่ เดี๋ยวให้ชมเสียงอีกสักรอบนะครับผมเอาเป็นแนว เป็นดนตรี demo แล้วกันนะครับผมแนวทดสอบเสียงเนี่ยเสียงใสๆนะครับ ลองทดสอบดูอีกรอบนะครับผม เดี๋ยวขอหาเพลงก่อน
Do that to me one more time. Once is never enough with a man like you. Oh, do that to me one more time. I can never get enough of a man like you. Oh, kiss me like you just did. Oh, baby.
โอเคนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็ให้มาดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ นี่ ยามเย็นวันนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะครับผมพระอาทิตย์ก็ใกล้ตกแล้วนะครับผมต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมรุ่นนี้นะครับผม Acoustic Duo นะครับผมรับรองรับประกันว่าระบบเสียงนี้มีแค่ ACT Sound เท่านั้นนะครับผม โอเคนะครับผมเปิดสุดไม่แตกนะครับเปิดสุดไม่แตกเบสไม่พลาดเสียงไม่แตกเลยนะครับผมระบบเสียงนี้ ต้องมีแค่ ACT Sound เท่านั้นเนาะโอเคไปแล้วครับ